สวัสดีครับพี่น้องพ้องฝูงต่างมาดูรายการสุสานวันนี้แอดแมวก็มาอัดคลิปแนะนำ quest นั่นเองครับ เป็น quest ที่ใครหลาย ๆ คนติดบ่อยเนาะ quest อะไรครับ quest ที่เราจะทำ quest ชื่อMartial God Home นะครับ quest นี้ทำยังไงผ่านยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน มาก่อนอื่นเราก็เข้ามาที่บ้านเป้าหมายของเรานะครับ Martial God Home ยิงทีตายเลยวะปืนโคตรแรงอะ่ะ เดี๋ยวเคลียร์ก่อน จะมีเสียงน้องกวาดพื้นอยู่เนาะที่น้องติดกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องกวาดพื้น ที่เราแบบว่าไม่ผ่านนะ สักครู่นะ ข้างบนใช่ไหม
Clean, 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 clean.
นี่น้องกวาดพื้นนะครับ
Polished.
อ่ะโอเค
You know, you could learn a thing or two from this thing.
ทีนี้นะฮะมันบอกว่าอะไรครับ quest นี้ มันบอกว่าให้ express your welcome or respect นะครับ for the janitor your body language ถ้าแปลแบบคำรูปๆหน่อยนะฮะ ก็คือให้เราใช้ภาษากายในการสื่อสารโดยใช้ท่าทาง welcome ยินดีต้อนรับ หรือ respect นั่นเองครับ อ่ะทีนี้เราจะทำท่าทางออกมาได้ยังไงครับ กดปุ่มตัว K นะครับ ตามเลยนะ ตามนะ กดปุ่มตัว K ขึ้นมา แล้วก็ไปดูตรงแท็บ Cosmetic นะฮะ Cosmetic เสร็จแล้วก็มาดูตรง Expression นะครับ คนติดเยอะนะ ต่อไปก็เรามาหาท่าทางที่ชื่อว่า Welcome หรือ Respect อ่ะหาสิ ไหน Welcome Respect อยู่ไหน Welcome หรือ Respect โอเค เรามี respect นะฮะ แต่ไม่มี welcome ถ้างั้นเราเอาแค่ respect มา แล้วก็กดลากมาวางไว้นะครับ ผมวางไว้ในช่องที่ 2 แล้วกัน ทีนี้ผมก็กดตัว X ค้างไว้ฮะ แล้วเอาเมาส์ลากไปตรงช่องที่ 2 ตรงนี้ ปึ๊บ แบบนี้ฮะ แล้ว quest จะผ่าน เราสามารถเก็บน้องได้ทันทีครับ
This divination might prove very useful, wherever it came from.
เรียบร้อยผ่านเรียบร้อยนะฮะ
Let's take it back to Lo and see if we can keep it for ourselves.
แค่นี้เราก็ผ่านแล้ว เรา ก็ ทำตาม quest quest บอกให้ไปไหนต่อครับ กลับไปที่เดสเล่นะฮะ ให้เรากลับไปตรงหยดน้ำตรงนี้ฮะ กลับไปที่แคมป์หยดน้ำ แล้วก็ขับรถกลับไปครับ เป็นไงบ้างยากไหมไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ใครที่ติด quest ไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกแอดแมวนะ เดี๋ยวแอดแมวทำคลิปไกด์ไว้ให้ครับ